เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะ จะมารีวิว Golden Bunny Band นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับหมวกที่เราจะมารีวิวในครั้งนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ มาจากกล่อง O Hat Box วี สอง อีกเช่นกันนะครับผมก็ใครอยากได้ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมลิงก์เทพสุกันเวนะครับคุณได้บัตรคุณได้ค่าขนมนะครับขายตรงขนาดนี้ต้องหลงกันมาบ้างนะฮะโอเค ความสามารถของตัว Golden Bunny Band นะครับผมก็คือ Agi บวกห้าหน่วย Luk บวกห้าหน่วย เอาจริงโคตรเยอะนะครับเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะนะครับผมเห็นนี่แบบโอ้ตาลุกวาว แล้วก็ Attack บวก สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีบวกเก้าได้ Attack บวกสี่ซึ่งเราไม่สนใจการตีบวกเก้าอยู่แล้วนะครับที่สำคัญมีสล็อตด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาดูกันว่าไอ้หมวกอันนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะครับผมอย่างแรกก็คือ stat มันให้เยอะมากนะครับผม Agi ห้า Luk ห้านี่สายฮันนกนะครับผมสายแอดคินี่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะฮะ ได้ attack อีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้คือ เอฟ ดี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ใช่ไหม ใส่ Golden Bunny นะครับผม ปั๊บ เอฟ ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับแต่นี้บอกไว้ก่อนนะ เอ พี ดี แต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับผมคุณอาจจะใส่ไปแล้วอาจจะไม่เพิ่มก็ได้นะผมเพราะว่าสูตร เอ พี ดี มันคำนวณยาวหลายบรรทัดนะฮะอันนี้แค่ใส่ดูเฉยๆนะครับนี่เห็นไหมหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับผมถ้าเทียบกับหมวกสิ้นคิดปิโกปิโก้ของเรานะครับผมที่เพิ่ม เอ พี ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะ ใส่ปุ๊บอ้าวก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเหมือนกันนะครับแต่ปิโกปิโก้ถ้าจำไม่ผิดราคาตอนนี้คือสี่ร้อยบาทนะครับผม หมวกอันนี้นะครับห้าสิบบาทไม่แน่ใจว่าห้าสิบหรือร้อยหนึ่งนะผมก็ซื้อมาหลายใบจัดเอาไว้เล่นนะครับของดีราคาถูกนะครับผม ก็ไม่รู้ตอนคลิปนี้ลงไปมันจะถูกอยู่หรือเปล่านะครับผมเอาเป็นว่ามันดีแล้วกันนะครับคือด้วยความที่ stat มันให้เยอะนะครับผมได้ Luk ได้ Agi มา Agi เนี่ยเราได้ทั้ง เอ พี ดี ได้ทั้งฟรีส่วนปิโกปิโก้เนี่ยให้แต่ เอ พี ดี ใช่ไหมเราไม่ได้ค่าฟรีด้วยนะครับผมแล้วก็ค่า Luk ที่ให้มาเนี่ยก็ไปช่วยเสริมสายคีได้นะครับผมก็เพิ่มคีไปสักเปอร์เซ็นต์กว่าๆเปอร์เซ็นต์ครึ่งนะครับส่วนฮันนกเนี่ยก็จะทำให้นกออกง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวลองเลือก Attack ก่อนก็ได้นะครับผม Attack นะฮะ อ่ะตีไข่นะครับผมอยู่ที่ สองพันสามสิบห้า สองพันยี่สิบห้า นะครับผม สองพันยี่สิบห้า นะฮะ สองพันสิบแปด นะครับผม สองพันยี่สิบ นะครับ ประมาณ สองพันยี่สิบ บวกลบนิดหน่อยนะครับผมสำหรับตอนที่ยังไม่ได้ใส่นะครับผมพอใส่ปั๊บเราได้ attack สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็สาม Luk ได้หนึ่ง attack นะครับดังนั้นมันได้ attack เศษ attack อีกนิดนึงจากค่า Luk ที่เพิ่มขึ้นมานะครับอ่ะตีเข้าไปนะครับผม สองพันห้าสิบเก้า นะครับ สองพันหกสิบเอ็ด นะครับ สองพันหกสิบเอ็ด นะครับผมก็ให้ดูแบบเร็วๆนะผมก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณสักสามสิบหน่วยนะครับจาก Attack สองเปอร์แล้วก็ค่า Luk อีกห้าหน่วยที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นแหละฮะ ก็ตามราคานะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าอันนี้นี่ชอบมาก stat เยอะดีนะครับผมได้ Attack ด้วยนะครับแล้วก็น่ารักกรุบกริบนะครับผม มาเป็นหูกระต่ายเชียวนะครับผมแหมถือว่าดีนะครับผมปิโกปิโก้นี่เราใส่กันจนเบื่อแล้วใช่ไหมฮะอาจจะเบื่อแล้วต้องลองหูกระต่ายทองดูนะครับผม Golden Bunny Band นะครับหาได้จาก O H Box วี สอง นะครับผมใครสนใจก็ลองไปเปิดกันดูได้นะครับโอเคครับก็สรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Golden Bunny Band นะครับผมเหมาะสำหรับ Assassin สายคีหรือว่าฮันนกนะครับผมใช้ stat คุ้มมาก Agi ห้า Luk ห้านะครับผมถ้าใครเป็นสายงบน้อยๆนะครับผมยังไม่มีตังค์ซื้อปิโกปิโก้หรือว่ายังไม่มีตังค์ซื้อหมวกแพงๆนะครับผมก็หมวกจาก O H Box เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกอันนึงนะครับเพราะว่าหมวกหลายๆใบเนี่ยถึงไม่ได้มีความสามารถอะไรเทพมากอะแต่ว่า stat มันค่อนข้างโอเคเช่นแบบบวก Agi อะไรอย่างเงี้ยก็ลองหาดูได้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ